สวัสดีครับ วันนี้มาพบนะฮะ สมาร์ทโฟนราคาพิเศษเพื่อคนพิเศษนะฮะ จาก ดีแทค นะครับ ก็คืออันนี้ให้กับครูแพทย์พยาบาลนะฮะ ทีนี้นะฮะ ก่อนจะรับชมข่าวสารที่ดีๆนะฮะ ก็ กด subscribe ช่วยกับกด subscribe นะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ครูแพทย์พยาบาลได้อะไรบ้างนะครับโดยตรงนี้เนี่ยไม่ต้องชำระเงินล่วงหน้านะฮะ พร้อมเล่นแอปฟรีนะฮะ ไม่เสียค่าเน็ตด้วยนะครับ ก็จะมีนะ Zoom นะครับ Microsoft Teams นะ WebEx ครับ แล้วก็ YouTube Line Facebook Twitter นะฮะ โดยจากตรงนี้เนี่ยมีมือถือดีๆโดนๆนะฮะ ก็คือมี Samsung นะฮะ Oppo Realme นะฮะ Realme นี่ให้ แปด ห้าจี เลยนะฮะ ราคาดีดีโดนๆมาก แล้วก็ vivo วาย เจ็ดสอง ห้าจี นะฮะนะซึ่งราคาน่าสนใจมากเลยฮะ หมดนี่คือราคาประมาณ สามพัน บาทนะฮะ แต่ละรุ่นนะฮะ ถูกสุดก็คือ สองพัน นะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เขามีเงื่อนไขนะ คือเพียงแสดงบัตรประจำตัวนะฮะ ครูแพทย์พยาบาลนะฮะ ก็คืออันนี้เนี่ย ก็คือให้ เริ่มโปรโมชั่นเนี่ยเริ่มไปแล้วนะฮะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ถึง สามสิบ กันยายนนะฮะ หกสี่ นะฮะ เงื่อนไขเป็นไปตามกำหนดนะฮะ ก็จะมี Realme นะฮะ แปด ห้าจี Vivo เจ็ดสอง ห้าจี นะฮะ เมื่อ เมื่อใช้งานกับซิมที่ถูกรองรับนะครับ แล้วก็คือง่ายๆนะว่ามันจะได้ ห้าจี นะฮะ ในส่วนของว่าทั้งซิมรองรับนะฮะ แล้วอยู่ในพื้นที่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ มีอะไรบ้าง อันนี้พูดไปแล้วนะฮะ ก็มือถือนะครับ ที่เป็นส่วนของ เอ่อ Samsung Galaxy เอ หนึ่งสอง นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องชำระล่วงหน้าทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ มือถือนะฮะ ก็คืออยู่ใช้แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า จ่าย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จ่ายเพียงนะฮะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ ต่อมานะครับ Oppo เอ ห้าสี่ นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จ่ายค่าเครื่องเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ ถ้าเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จ่ายค่าเครื่องนะครับ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ลดโผโดนๆฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ แล้วก็ Samsung นะฮะ Galaxy เอ สองสอง นะฮะ แอล ที อี นะฮะ ตรงนี้ ซึ่งถูกสุดนะ ก็คือ เอ่อ ใช้แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เอ่อ ราคาเครื่องอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็คือตรงนี้ให้เปิดเบอร์ใหม่นั่นเองนะฮะ ซึ่งตรงนี้เครื่องทั้งหมดนะฮะ จะรองรับเฉพาะเครื่องเครื่องของเครือข่าย ดีแทค เท่านั้นนะครับ แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกนะฮะ หากค้างชำระค่าบริการเกินสองรอบบิลนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย นะครับ ก็จะมีเท่านี้เองนะฮะ สามรุ่นนี้นะครับ โดนโดนใจแน่นอนนะครับ ทั้งนี้นะฮะสามารถเลือกสิทธิพิเศษนะฮะได้หนึ่งสิทธิ์นะฮะสำหรับใครเลือกรุ่นนะครับ Samsung Galaxy เอ สิบสอง นะครับก็สามารถเลือกมาจะเลือกประกันจอแตกนานหนึ่งปีก็ได้หรือโควิด สิบเก้า ก็ได้นะฮะตรงนี้เก้าสิบวันนะครับแล้วก็หรือเครื่องประกันนานสองปีแล้วก็หรือดู หนังฟรีนะฮะนานสาม สามเดือนนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะทั้งหมดที่ผมพูดมานะฮะก็คือ เนี่ยเฉพาะครูแพทย์พยาบาลนะฮะโดยมีเงื่อนไขง่ายๆนะฮะก็คือต้องแสดงบัตรนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งครับ อ่ะมีต่อนะฮะ Samsung Galaxy เอ สองสอง ห้า จี นะครับตรงเนี้ย ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับน่าโดนมากเลยฮะแต่ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นะครับ หรือใครจะเป็นแพ็กเกจน้อยลงมาหน่อยนะฮะก็คือใช้ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับจะอยู่เพียง ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับอันนี้เป็น ห้าจี นะฮะแล้วก็จะเป็น Realme แปด ห้าจี นะฮะอันนี้โดนอีกเช่นกันนะฮะถ้าเป็นแบบใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไม่เยอะนะฮะตรงนี้ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะแพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกันนะครับ vivo วาย เจ็ดสอง ห้าจี นะฮะตรงนี้เนี่ยก็คือจ่ายค่าเครื่องนะครับเพียง หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะเริ่มต้นเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็บอกนิดนึงนะฮะเหมาะกับคุณหมอแพทย์พยาบาลนะครับที่จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตหรือต้องการมือถือนะฮะที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นจากเดิมนะฮะผมก็เลยมองว่า เป็นประโยชน์กับคุณหมอคุณพยาบาลแพทย์นะครับแล้วก็ เอ่อ คุณครูด้วยนะครับก็ถ้ายังไงนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับใครที่ได้ฟังคลิปนี้นะฮะก็ผมว่าแชร์ให้คุณครูของท่านนะครับที่สอนอยู่นะครับก็ดีนะฮะหรือใครที่อยากได้นะครับตรงนี้ที่เป็นแพทย์ครูพยาบาลอยู่แล้วนะฮะก็ ลองแชร์ให้เขาดูนะฮะเผื่อเขาสนใจนะติดต่อยังไงนะครับไปที่ ช็อปนะฮะ ดีแทค หรือโทรไปสอบถามในเบื้องต้นนะฮะหนึ่งหกเจ็ดแปดนะครับลองถามว่าช็อปที่ท่านเลือกสินค้าเนี่ยแล้วท่านสามารถไปแล้วได้รับบริการได้รับสินค้าโดยทันทีเนี่ยมีอยู่ที่ไหนนะฮะเพราะว่าช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ต้อง save ตัวเองมากๆนะครับถ้าจะออกไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อปีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับก็ต้องจัดไปครับก็ถ้ายังไงนะฮะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาครับ ขอบคุณครับ